ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลายร่วมง,งานพิธีบวงสวงเปิดโภคัพพุทธาพิเศษเทวาพิเศษองค์ท้าวเวชวันนวัดบ้านทุ่งเสรีถนนพระรามเก้าซอย41แขวงสวนหลวงเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครในวันเสาร์ที่29กรกฎาคม2566เวลา12.00นถึง13.00นผู้มีเกียรติพุทธศาสนิกชนคณะสิทธิานุสิ์พร้อมกันณบริเวณพิธี เวลา13นาฬิกา9นาทีประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์จุดเทียนชยัยประธานและเจ้าภาพฝ่ายทรวาสร่วมจุดเทียนชยัยรำเปิดเริ่เปิดชยัยเปิดพระแม่ธรณีและรำสการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิธีสกการะบูชาและขอขมาลาโทษเทพพยาดาและองค์ท้าวเวสวรรณตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิธีบวงสวงโดยอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดา พิธีสวนเปิดโพกัดครับทั้งแปดทิศยี่สิบสี่ภูบังกรโดยอาจารย์หนุ่มมมดูเทวดาอนุมานและนางรามรำถวายแด่เทพพยดาองค์ท้าวเวุวันตลอดจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิธีท,ทอนคำสาบานโดยอาจารย์หนุ่มมมดูเทวดากล่าวนำตัดสินบนที่เคยบนบานสันกล่าวให้ขาดกันกรวดน้ำรับพรอันเชิญเทวดากลับ อย่าพลาด29กรกฎาคม2566ร่วมง,งานพิธีบวงสวงเปิดโ่อขับพุธทธาพิเศษเทวาพิเศษองค์ท้าเวสวรันสั่งสมบุญบารมีหมดทุกหมดโศกหมดโรคหมดภัยชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่วัดบ้านทุ่งเสรีโทร0923393444และ0839521916